บัลลังก์มังกร นะครับผม
เสียงเหมือนประตู มีคนอยู่หรือเปล่าครับ ทุกคนครับ เสียงเหมือน เสียงกลอน เสียงเหมือนปลดล็อกปลดล็อกหรือล็อกวะ ไม่ปลดล็อกก็ล็อกสองอย่างครับทุกคน
ป่าช้าหลอนกุฏิเฮียน ประวัติหลอนมีอยู่ว่าณตรงป่าช้าที่ตั้งอยู่หลังเมรุได้มีกุฏิร้างหลังเก่าที่มีเรื่องเล่าว่ามีวิญญาณที่ซุกซนคอยเฝ้าจนเล่นเอาอยู่ไม่ได้จึงต้องปล่อยทิ้งร้างบ้างว่ามีแรงเฮี้ยนคล้ายมีบางสิ่งสิงสถิตจิตผูกพันมันจึงถูกเล่าขานในเรื่องของความสยองขวัญขนหัวลุก
นี่ มันคือศิลปะ ดูไว้เพื่อเป็นวิทยาทาน ดูให้ปลงนั่นเองนะครับผม โอ้โหอันนี้เฟี้ยวเลยอ่ะ มีหม้อด้วยครับทุกท่าน โอ้โหอันนี้เก่ามากครับทุกท่าน นะ อันนี้เก่ามากเลยครับผม เสมือนดังโบราณวัตถุเลยก็ว่าได้นะครับผม เก่ามากจริงๆครับอันนี้นะครับ แต่ว่าณจุดนี้ ไม่ใช่เป้าหมายของเราครับทุกคน โอ้ต้นไม้โคตรได้เลยครับ แถวๆนี้มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะทุกท่าน นะครับผม ว่ากันว่าเมื่อก่อนนะครับเคยมีคนมาขอหวยและเจอกับอะไรบางอย่างที่นั่งอยู่บนยอดนะครับผมแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ก็ไม่รู้นะครับผมแม่นไม่แม่นก็ไม่รู้จนกว่าเราจะได้พิสูจน์นะครับผม โอ้ยทรงไทย ทรงไทยไฉไลเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวดูอนาลิซิสภายนอกกันก่อนนะครับผม นะครับ ข้างล่างคืออะไรอ๋อข้างล่างเป็นคอกแมวแบบนึงนะทุกท่านเป็นแมวที่จากทางวัดท่านหลวงพ่อนะครับหลายๆองค์นะครับผมบอกว่าข้างในห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะโยมอย่าเปิดประตูทิ้งอย่าเปิดประตูเล่นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแมวที่วัดหายผมงานงอกเลยนะครับผมนะตรงนี้น่าจะเป็นแมวที่ทางวัดค่อนข้างที่จะรักนะครับผม นะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ยุ่งนะเราจะไม่ยุ่งกับสัตว์นะครับผม นี่ครับ เฮ้ย ประตูเปิดได้ไงวะ เฮ้ยนี่ผมไม่ได้เปิดนะเชี่ยงานเข้าแป๊บหนึ่งครับทุกคน กูแตกเฮ้ยเชี่ยดิรีบปิดก่อนไอ้ต่อยประตูเปิดเดี๋ยวทุกคนเป็นพยานนะอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนเปิดนะเดี๋ยวแมวหายงานงอกเลย เดี๋ยวขอทำการปิดประตูก่อน เชี่ยเอ้ยพากูซวยเลยกันเนี่ย เมียว เมียว ไอ้เชี่ย งานหยาบเลย โอ้ กูแต่คอยดู รอบๆด้วยนะว่ามีแมวหรือเปล่านะ น่าจะมีจุดอื่นที่มันสามารถเข้าได้อีกนะครับทุกท่าน ปิดไว้ก่อนก่อนที่ไอตัวข้างในจะออกมายิ่งกว่านี้นะครับทุกคน ทุกคนเป็นพยานนะ คือเป็นพยานนะอันที่ผมไม่ได้เปิดจริงๆไม่ได้เปิดเพราะความคึกคะนองหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเดี๋ยวมีประเด็นแมวหายหรืออะไรยังไงตรงนี้นะครับ มันอยู่อย่างนี้เลยนะครับซึ่งตอนแรกน่าจะปิดนะครับผมหรือปิดหรือคนปิดคนสุดท้ายปิดไม่สนิทหรืออะไรบางอย่างผมไม่แน่ใจตรงนี้แต่เนี่ยคือบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนเปิดนะมันจะมีแมวสีสวาดด้วยนะครับผมท่านบอกว่ามีคุณลุงด้วยนะครับบอกว่ามีแมวสีสวาดที่สวยมากก็กลัวแบบคนจะมาขโมยเอาไปขายอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มีแมวเยอะด้วยงานเข้าเลยเหี้ยเดี๋ยวถ้าแมวที่วัดหายกูแตก เดี๋ยวเข้าใจตรงนั้นก่อนนะผมไม่ได้เปิดนะ โคตรได้เลยครับ ทุกคนครับ รองเท้าใครอะหรือว่ามีคนอยู่มีคนส่งเสียงมาจากด้านในหรือเปล่า นี่ แมว แมว แมวเจอหนึ่งแล้ว เจอหนึ่งครับทุกคน เจอหนึ่งใช่ตัวสวัสดหรือเปล่า จะมีตัวสวัสดตาเพชรนะครับผมไม่รู้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวขอชัดๆก่อนนะ
เมียว
ไม่ใช่แต่ไอตัวนี้ตาธรรมดาไปต้อง
เมียวเมียวเมียว เมียว เมียว
ไปแล้วกูคุยกับแมวรู้เรื่องแล้วนะครับผม อ๋อ มัดหลวมๆน่าจะกันสัตว์ออกครับ กลับคอกลูกกลับคอก กลับคอกก่อนลูก นะ กลับคอกก่อน มาสองเลย มาสองครับเริ่มทยอยมาแล้ว เริ่มทยอยมาแล้วเดี๋ยวถ้าไอตัวสวัสดตาเพชรเขาหายแล้วมึงเอ้ยกูงานงอกเลยนะเนี่ย ประตูเหล็กครับทุกคน บานหนึ่งปิดสนิท อีกบานหนึ่ง เปิดเพเยอ เฮ้ย ข้างในเหมือนมีเสียงอะไรปึก ข้างในมีเสียงครับทุกคน เมื่อกี้เหมือนอะไรปึ๊กปึ๊ก อ๋อไม่ได้ผูกปิดไว้เฉยๆ ปิดไว้เฉยๆครับ โอเค ปิดแล้วครับโอเค เฮ้ย เสียงอะไรวะ
นมัสการครับหลวงพ่อ เฮ้ย สวัสดีครับ หืม
ไม่มี โอ้ยเรานึกว่ามีแมวซ่อนอยู่ เอ้า ไม่มีแมวแล้วเสียงอะไรวะ
เฮ้ยโหได้ว่ะ อือหือ อือหือ โอ้โหโคตรได้ หืม อืม อะไรแก๊งวะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มีจีวรกับสบงเก่าด้วย ตรงนี้ของสูงผมไม่แตะต้องไม่เล่นนะครับผม ไม่แตะต้องไม่เล่นนะครับ มันเอียดได้ใจ
เฮ้ย ไม้มันลั่นเองนะครับทุกท่าน เมื่อกี้จังหวะผมยังไม่ได้เดินเลย ลั่นเองทั้งหลังเลยครับผม
โอ้โหทุกท่านครับ ยันเต็มเลยครับผม ยันเต็มเลยครับ
ปิดหมดนะใส่ลูกกรงเหล็กหมดเคลียร์นะไม่มีหน้าต่างอะไรเปิด
โอ้โหมีพยันด้วยครับทุกคน มีพยันด้วยครับ แล้วก็มีอะไรอีก
เฮ้ย
ว้าว GOD Dragon มังกรเจอมังกรหน่อยเป็นไง สู้กันสู้กัน มังกรมาสู้กัน วันนี้ผมจะไม่สู้ผีนะครับผมแต่ผมจะสู้กับมังกรสู้กันมา มาดิมาสิ โอ้ยเก้าอี้ตัวนี้ตัวหลายหมื่นนะเนี่ย โอ้ยมังกรตัวหักครับ
อีหยังก็ มังกรรำพึงครับทุกท่าน ลั่นได้ใจ เอาอีก เอาอีก เอาอีก
มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ บัลลังก์มังกร นะครับผม
เสียงเหมือนประตู หลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่ออยู่ฮาเลยนะทุกคน
เอาไงดีอะ ทุกคนครับ หรือว่า ผมต้องบอกก่อนนะ ถ้ามีหลวงพ่ออยู่ไลฟ์เราจบ ถ้ามีหลวงพ่ออยู่ไลฟ์เราจบเลยนะทุกคนผมเป็นอันต้อง มานั่งสมาธิตีคู่กับท่านหลวงพ่อเลยนะครับ ผมขอตีมึนอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ ผมขอตีมึนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงก่อนดีกว่าครับทุกท่าน หลวงพ่อครับ ไม่รู้คือไม่ผิดนะครับผมอันนี้ไม่รู้จริงๆบอกได้เลยไม่รู้จริงๆครับว่า ไม่แน่วันนี้น่าจะมีหลวงพ่อท่านใดองค์ใด มาจำวัดหรือมานั่งสมาธิด้านไหนหรือเปล่านะครับผมเพราะไม่รู้จริงๆครับผม ได้ มังกรมึงอย่ามองกูบ่อย นะ มองบ่อยเดี๋ยวขอหวยเลยนะเดี๋ยวเหอะนะ อย่านะ แม่นไม่จริงอย่าสิงอยู่ที่นี่นะอย่านะ อย่านะ แป๊บนึงครับทุกคน แมวหรือหนูเปล่าวะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันเยอะไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเรามาไขปริศนาไปพร้อมกันครับทุกคน ถ้าในนี้มีแมวมีหนูคือโป๊ะแชะเลยนะครับผม แต่ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่เมื่อกี้ดูก็ไม่มีนี่หว่า อ๋อเหลืออีกบานนึง โอ้ย ขอบอกเลยทุกคน หนูยังอยู่ไม่ได้เลยครับ เฮ้ย เหมือนมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกับ เป็นไม้เก่านะครับ อาจจะเป็น อะไรบางสิ่งนะครับที่เหมือนมีแกนอยู่ตรงกลางนะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร อาจจะไว้บดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับผม
ด้านในมีหลวงพ่ออยู่หรือเปล่าครับ ขออนุญาตนะครับผมมาถ่ายรายการนะครับ
มันดังจังเลยวะ แป๊บนึงนะเช็คก่อน
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเข้าไป ทำความสะอาดนะครับผม ขออนุญาตเข้าไปกวาดถูนะครับมีคนอยู่หรือเปล่าครับ
เฮ้ย ทุกคนครับ เสียงเหมือน เสียงกลอน เสียงเหมือนปลดล็อกปลดล็อกหรือล็อกวะ ไม่ปลดล็อกก็ล็อกสองอย่างครับทุกคน <laughs> อย่าละสายตาจากประตูบานนี้ งานงอกครับ เดี๋ยวประตูอยู่ไหน ประตูอยู่นี่ เฮ้ย ทุกคนครับ ว่ามีคนอยู่จริงๆว่ะ บอกตรงๆถ้าข้างในมีหลวงพ่ออยู่ด้านในผมอาจจะโดนดราม่าได้เลยนะ เล่นตึงตังไม่รู้เรื่องนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเราเจตนาดีแล้วกันเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่า ด้านในจะมีพระอยู่หรือเปล่า นะครับผมทุกๆคนก็อยู่กับผมตลอดนะในนี้นะครับไม่มีใครเข้าใคร ออกทั้งสิ้น นะ ตอนนี้เรายังไม่เจอกับหนูหมาแมว เชือกยังอยู่ที่เดิม อุ้ย ข้างในเริ่มดังครับทุกคน อันนี้พูดกันแบบตรงๆเลยนะพูดกันแบบตรงๆถ้าเกิด ผมเปิดเข้าไปแล้วมีคนอยู่ด้านในหรือ ถ้าหากว่ามี พระอยู่ด้านในจริงๆนะครับผมอาจจะนอนจำวัดอยู่หรืออะไรหรือทำกิจของสงฆ์หรือกิจอะไรก็ตามตรงนี้อาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมแป๊บหนึ่งนะทุกท่าน เดี๋ยวผมขอยานเล็กก่อนดีกว่า ถ้าล็อกก็คือผมลงเลยนะ ถือว่าด้านในมีคนอยู่จริงๆถ้าล็อกผมลงเลยนะครับ ถ้าล็อก ถ้าประตูล็อกผมลงเลยนะทุกท่าน ถือว่าเพราะนี่คือ ในเขตวัดนะครับผมจะไม่เล่นอะไรตลกตลกเด็ดขาดเลย
ขออนุญาตนะครับขอเข้าไปทำความสะอาดหน่อยนะครับผมด้านในมีคนอยู่หรือเปล่าครับ เปิดนะครับ
อบอวลมากครับทุกท่าน อบอวลมากเลยครับผม
ทวดจง
โอ้ประตูได้ว่ะประตูได้ครับ โอเคครับ นะ เทสก่อน
เฮ้ยเสียงนี้เลย เสียงแบบนี้ครับทุกคน เป๊ะ
เดี๋ยวล็อกก่อน ล็อกก็อยู่แล้วล่ะแค่นี้ก็คงอยู่แล้ว ปิดประตู เหลือเพียงผมกับทวดจง หลังชน มี ลูกกรงเหล็กนะครับผม ล็อก แมวหนูน่าจะไม่มี ล็อกหมด ฝืดมากเดี๋ยวขอเช็คก่อน โอ้โหแข็งมากครับฝืดครับทุกคนอึ๊บ อะไรบางอย่างก็ไม่แน่ใจปลดล็อกให้ผมนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นทวดจงหรือว่า ตาเอี่ยมนะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใคร เฮ้ย ก็ไม่สำคัญ อันนี้ห้องอะไรกันหนอเหมือนมีห้องลับอีกหนึ่งห้องครับทุกคน ห้องลับที่ถูกล็อกจากด้านใน มีเศษผ้า คล้าย
เฮ้ย ทวดจงนะ อย่าหลอกลูกหลอกหลังนะ ลูกหลังไม่ชอบผีหลอกนะชอบตรงๆนะ ตรงๆละไม่เอาผีหลอกละ ไอ้สามไม่โกหกละ
แข็งโป๊กเลยครับทุกท่านเหมือนไม้บวมครับทุกคน
ห้องปิดตายครับแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เริ่มสนุกแล้วครับทุกคน ทวดกง
อุ้ยเปิดไม่ออกครับ อ๋อ ทุกคนครับ แม่งไอ้กูนึกว่าห้องอะไร
เปิดไปเจอไอ้มังกรตัวเดิมครับทุกท่าน ถึงกันครับผม พาหลอน ทวดก็ไม่บอกเลยอ่ะ มังกรตัวเดิม โอเค ปิดไว้อย่างเดิมดีกว่าแล้วมัดไว้อย่างดีเลย กูก็นึกว่าห้องอะไร
เราก็นึกว่าเป็นห้องแห่งความลับนะครับผมที่จะซ่อนเตียงหยกพันปีไว้
โอ้ เพิ่งสังเกตชัดๆครับผม เหมือนมีตู้พระคัมภีร์ครับทุกท่าน โอ้มีธูปจริงๆด้วยครับ
โอเคเลย นะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับทุกคนว่า ในตู้นี้จะมีอะไรบ้างนะครับผม เจอข้อความอะไรบางอย่างครับผม
รักเธอคนเดียว นะน้ำ
รักเธอคนเดียวนะน้ำไอ้น้ำอีน้ำสิอีน้ำกูอิจฉามึงมากเลยอ่ะมึงมีคนรักด้วยอ่ะกูไม่เห็นมีเลยอ่ะ น้ำมาอยู่อะไรในกุฏิวัดอ่ะน้ำ สารภาพมาดีๆนะน้ำนะ กูอิจฉามึงแล้วนะอีน้ำ
อีน้ำเป็นใครไม่สำคัญครับทุกคน สำคัญที่ว่าข้อความนี้ใครเป็นคนเขียนนั่นเองนะครับผมอะไรวะเนี่ย ยันเก้ายอดรุ่น ปลายจรวด
ทวดกงผมไม่คุยกับทวดแล้วนะตอนนี้ผมโฟกัสที่อีน้ำนะ อย่านะ ไม่แม่นเสียผีนะเอาดิ
แป๊บนึงนะทุกคน เหมือนแบบ
อุ้ย ทุกคนครับ งานมาครับผม โอ้โห เอาแล้ว ตู้เก่าด้วยครับ
อย่าบอกนะว่า นี่คือ ข้อความที่ทวดกงต้องการจะสื่อสาร อย่านะทวดกง นะ อยู่ให้คนเขากลัวต่อไปดีแล้วอย่าให้เสียเลยนะไม่รู้ครับทุกท่านตรงนี้แล้วแต่ดุลยพินิจและวิจารณญาณแล้วนะครับผมนะแต่สิ่งที่สำคัญมีใครอยากจะรู้เหมือนผมบ้างครับว่าภายในตู้18นี้จะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ <laughs> ไปดูกันดีกว่านะครับผมอีน้ำ อาสโตมาซากามยา เปิดตรงไหนวะแป๊บนึงครับ อีน้ำเดี๋ยวทวดกงนะ อีกไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าทวดจะได้ไปต่อหรือไม่ ทวดกงกิมยงนะทวดกงกิมยง นะ อ๋อมีเทียนนี่ว่าแป๊บนึงครับ มีเทียน โอเคเลยจุดเทียนดีกว่าครับทุกคน
แห่ กันมาแดกเคกู เดี๋ยวดิยังไม่ได้จุดเลยจะรีบเป่าไปไหน อะไรอยู่ในตู้ อย่าบอกนะว่าแมวดำถูกขังอยู่ ใครกันหนอช่างใจร้ายเสียนี่กระไรนะแป๊บนึงนะครับ
แค่สะกิดตรงนี้
บึ๋ง นี่ เปิดบ่อยตู้แบบนี้เห็นไหมครับ นะ
3 2
1 บึ๋ง โอ้โหเห็นไหมครับว่าคนสมัยก่อนนะครับผม ทำคน
มีคนกดโกรธด้วยมึงบ้าเปล่า หนูโดนอะไรเปล่าวะ อาจจะเป็นจิ้งจกตกแกหรือเปล่าหรือไม่กระทวดกลมหรือไม่อีน้ำนะ เอาเสียไม่เข้าผิด โอ้ มีธูป มีพระคัมภีร์ นะครับผม มีดิกชันนารี นะครับมีอะไรอีก ไม่มีอะไรตรงนี้ถือว่าเป็นทรัพย์สินของทางวัดเป็นหนังสือสวดมนต์ทั้งนั้นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะไม่ละลาบละล้วง หาทรัพย์สมบัตินั่นเองแจ็คสเปโร่ ไม่มีครับผม โอเค สนุกมากเลยครับทุกท่านที่นี่นะครับผมก็ ต้อง ขอขอบพระคุณก่อนเลยดารารับเชิญนะครับนะในวันนี้นะครับผมนะขาดเสียไม่ได้นะครับผมขอแสดงความเสียใจกับทุกดวงวิญญาณที่ล่วงลับณจุดๆนี้นะครับผมการมาของเราไม่ได้ต้องการที่จะมาลบหลู่หรือดูหมิ่นใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมนักแสดงรับเชิญของเรานะครับในค่ำคืนนี้นะครับผมได้แก่ ดวงวิญญาณของทวดกงนะครับผมเฮ้ย พูดแรงไปเทียนดับไปเอาเดี๋ยวแป๊บนึงทวดเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นทวดแป๊บนึง เราสัญญาว่าต้องนั่งสมาธิให้ทวดกงนะ
ขอขอบพระคุณนะครับผมนักแสดงรับเชิญของเราในวันนี้นะครับดวงวิญญาณของทวดกงนะครับผมแล้วก็ดวงวิญญาณของจิวแป๊ะทงนะครับแล้วก็ดวงวิญญาณของอีน้ำนะครับผมที่มาร่วมรับเชิญนะครับผมเพื่อสร้างความหลอนนะครับใน
ห้องนี้ที่ถูกปิดตายนั่นเองนะครับ
ผมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ ดวงวิญญาณของอีน้ำด้วยนะครับที่ช่วยปลดล็อกให้นะครับทำให้พวกเราเข้ามาสะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม